เริ่มกันที่ภาพนี้ครับเป็นภาพที่สวยงามไปขโมย เขาเรียกว่าอะไรไปขโมยภาพจาก เพจมวยไทยเกียรติเพชรมานะครับก็มีใครเนี่ยมีเสี่ยไกรวจักรวุฒินะครับด้านขวานะครับเสี่ยเล็กจันรกาพี่เดียเกียรติเพชรเสี่ยบดณัฐเดชแล้วก็ในหัวมิตรนครรวมถึงพี่อู๊ดอุดรนะครับก็ไปคุยกันที่โรงแรมชังกิล่านะครับพูดคุยกันปรึกษาหารือกันแล้วก็ถกถึงปัญหา แย่งมวยก่อนหน้านี้ก็มีปัญหากันดราม่าย้ายกันไปย้ายกันมา สรุปคร่าวๆที่ไปคุยกันนะครับฟังจากไลฟ์สดพี่เดียที่พูดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็บอกว่าเตรียมที่จะมีโปรเจกต์ใหญ่เตรียมที่จะมีโปรเจกต์นะครับจัดร่วมกันเกียรติเพชรเพชรยินดีนะครับอันนี้เนี่ยยังต้องรอข้อสรุปแต่พี่เดียพูดแบบนี้ในไลฟ์สดก็ ถกปัญหาเรื่องการแย่งมวยเนี่ยไหนๆก็มันเป็นปัญหาที่คาราคาซังมาตลอดอยู่แล้วใช่ไหมครับ พี่เดียเองให้บอกให้ข่าวนะครับบอกว่าได้คุยกับเนี่ยทั้งหมดเลยที่ไปคุยกันก็มีแผนว่าจะร่วมกันจัดไปเลยจะได้ตัดปัญหาในเรื่องของการแย่งมวยกันนะครับจะได้ไม่ต้องมาเสียความรู้สึกนะเอามึงจะย้ายไปอยู่ไหนมึงไปนะครับจะอยู่ไหนก็แล้วแต่กูก็จัดมึงได้เพราะตามข่าวที่พี่เดียพูดมาก็คือเกียรติเพชรและพี่ยินดี จะจับมือกันนะครับทำโปรเจกต์นะครับจัดมวยก็คงต้องรอดูครับว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ว่าได้เห็นภาพนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีของวงการมวยครับเพราะว่าเกียรติเพชรเพชรยินดีอย่างที่พวกเราทราบวันนี้ก่อนหน้านี้ก็เหมือนกับว่าจะเป็นคู่ขนานกันนะครับแต่ว่าเมื่อช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีข่าวมีกระแสว่า มีการแลกมวยกันนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ขอให้ไปให้สุดแล้วครับทั้งเสี่ยโบ๊ทเองแล้วก็พี่เดียเองนะครับผู้เขาเรียกว่าอะไรผู้เคียงข้างเส้นทางไม่ว่าจะเป็นพี่มิตรหรือว่าพี่เล็กเนี่ยเสี่ยกายพี่อุ๊ดผมเชื่อว่าพร้อมที่จะให้วงการมวยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรพลิกโฉมนะครับตอนนี้หลายๆโปรโมชั่นหลายๆเขาเรียกว่าอะไรหลายๆส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการแข่งขันมวยก็พยายามจะปรับเปลี่ยนพยายามจะยกระดับนะครับวงการมวยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเรื่องดีสำหรับ วงการมวยของเรานะครับถ้าโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนมวยมากๆนะครับก็รอติดตามกันแล้วกันครับว่าจะเป็นอย่างไรใครอยู่ตรงนี้เอาแมวไปหน่อยวิ่งชนกล้องหลายทีแล้ว แมวเยอะครับอ่ะนี่คือประเด็นเสี่ยโบ๊ทกับพี่เดียจับมือกันนะครับลุยโปรเจกต์ใหม่ไป